สวัสดีค่ะ EP นี้พี่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาชมไฟสวยๆบริเวณหน้าห้างไอคอนสยามนะคะ อันนี้จะเป็นไฟประดับในยามค่ำคืนนะทุกคนหลังจากที่เราทานอาหารจากการล่องเรือสำราญเมอริเดียนครูซเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมไฟประดับสวยงามค่ะ บริเวณหน้าห้างไอคอนสยามนะคะ หลังจากนั้นก็จะล่องเรือข้ามฟากไปขึ้นรถที่ท่าเอเชียทีคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหลังจากที่เราขึ้นจากการล่อง เรือค่ะ
Meridian Cruise นี่ค่ะ เรือที่เรา มาแล้วก็เสร็จภารกิจแล้วก็กลับกันค่ะ ไปต่อเลยค่ะ อันนี้ รอ เที่ยว อันนี้รอบดินเนอร์ คนเยอะมากเลยรอบดินเนอร์รอขึ้น นี่ค่ะรอขึ้นเรือรอบดินเนอร์ ของเรารอบ sunset ก็เป็นอันจบทริปเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เต็มที่เขาก็เต็มลำเรือ
เรียบร้อยสนุกมากอาหารอร่อยค่ะ
ไปถ่ายรูปวันนี้ไปสีสวยเต็มตะการตา
ตอนนี้เราก็ถ่าย เราก็จะเก็บภาพก่อนกลับเป็นที่ระลึกตอนผมสวยๆไม่ถ่ายตอนลมพัดหัวปลิวแล้วอยากถ่าย
ไม่ใช่แอปอะไรแอปอะไร ก็สวยอยู่นะมันก็ได้
ไอคอนยามค่ำคืน บรรยากาศสวยค่ะ วิวดีค่ะ ไม่ไรถ่าย อัดวิดีโอถ่ายวิดีโอธรรมดา อิ่มแล้วก็เริ่มเหนื่อยๆค่ะ
อิ่มแล้วก็ท้องจะแตก
จะเห็นได้ว่าไอคอนสยามนะคะ ในยามค่ำคืนยิ่งดึกคนยิ่งเยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็จะมาชมไฟสวยๆนะคะ ในช่วงที่มีเดียมาเที่ยวเนี่ยจะตรงกับตรุษจีนนะคะ ทุกคน แล้วก็คนก็เลยค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วไฟที่ประดับก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปดู
อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
ทางด้านที่เขาประดับไฟสวยๆนะคะ
ไม่เหมือนกันเราออก
อันนี้ที่เรา
ตอนเราออกเราออกตรงนี้
นู้นออกซุ้มนู้นค่ะซุ้มนู้นค่ะ ค่ะ
ไฟประดับสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กก็จะพาชมไฟสวยๆนะคะ แล้วก็จะเดิน ไปบริเวณด้านหน้าห้างด้วยค่ะ แต่เรามาดูทางจุดนี้ก่อนค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ ไฟแสงสีนะคะทุกคน เราก็ถ่ายภาพกันค่ะทุกคนเป็นที่ระลึกนะคะ บรรยากาศด้านหน้านี่คนแน่นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะในจุดนี้พี่ตุ๊กก็จะไปซื้อตั๋ว หรือว่าตั๋วเรือข้ามฟากนะคะทุกคน ก็แถวก็จะยาวนิดนึงค่ะ พอเราได้ตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเรือข้ามฟากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาถ่ายบริเวณด้านหน้าต่อค่ะ คนเยอะนะคะ เราก็เลยต้องซื้อ ticket ก่อนค่ะ เพราะเราเริ่มดึกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะหาเรือข้ามฟาก เดี๋ยวเรือเขาจะหมดก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะ จุดนี้ก็สวยค่ะ แต่คนรอถ่ายเยอะมากๆค่ะ เราก็เดินไปบริเวณด้านหน้าต่อค่ะ แล้วก็มาชมไฟต่อค่ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ไอคอนเขาก็จะเปลี่ยนประดับไฟตามเทศกาลนะคะ อันนี้ตรุษจีนเขาก็จะมีสีแดงค่ะ ให้เราได้ชมนะคะ สวยงามค่ะ เราก็จะแพนให้ดูไฟประดับข้างบนนะคะ เพราะข้างล่างเขาก็จะยืนถ่ายรูปเซลฟี่กันเยอะแยะค่ะ เราก็แพนด้านบนค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาบริเวณทางเข้าห้าง ด้านหน้าห้างนะคะทุกคน ด้านนี้ก็ ตกกลางคืนไฟประดับเขาก็เปิดไฟสวยงามค่ะ ทุกคนก็เช็คอินจุดนี้กันทั้งนั้นเลยค่ะ ถ่ายรูปกันมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้รอถ่ายนะคะ ก็แพนๆให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงามของบริเวณด้านหน้าไอคอนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็นั่งเรือข้ามฟากค่ะ เราจะข้ามฟากไปที่เอเชียทีคนะคะ จะพาเพื่อนๆชมวิวในยามค่ำคืนค่ะ ของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ เราก็ล่องเรือมาเรื่อยๆค่ะ พี่ตุ๊กล่องเรือข้ามฟากไปเพื่อจะนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านนะคะทุกคน เพราะว่าพี่สาวเขาขับกลับตรงไปที่บ้านเลย เราไม่ต้องไปส่งค่ะ เราก็อาศัยเรารถไฟฟ้าลงผ่านด้านหน้า เราก็นั่งรถ
แต่ก็ยังคนไม่เยอะนะ
แท็กซี่เข้าบ้านใกล้แล้วก็สะดวกด้วยค่ะทุกคน อันนี้เราก็ ผ่าน
แชงกรีล่าเนาะ
โรงแรมแชงกรีล่าแล้วนะคะทุกคนก็จะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ บรรยากาศก็คือวิวสวยมากๆค่ะทุกคน ไฟในยามค่ำคืนของ โรงแรมนะคะ ประดับประดาสวยงามค่ะ
อันนี้เราแค่ข้ามฟากนะจ๊ะ ข้ามฟากจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ค่ะ
มาฝั่งไอคอนไง
ข้ามมาที่ตรง นี่เขาเรียกสถานีตากสินนะ
ใช่
ค่ะแล้ว เราแค่ข้ามฟากนะจ๊ะ
เราก็ข้ามตรงนี้ นี่ท่าฟากเราอยู่ตรงนี้ เออ
ระวังมือ
เรียบร้อย บรรจุผู้โดยสาร อันนี้จะกรมเจ้าท่า เรียบร้อย เราจะรอ
เราก็ขึ้นจากท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้ากลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ